เอาครับคราวนี้มาดูน้องนัทมายากลเล่นแสดงกับเกี่ยวกับกุญแจมือนะครับนี่เราล็อกกุญแจมือน้องนัทแล้วนะครับดีครับอีกข้างหนึ่งสิ แน่นหนามากเลยคราวนี้เรามาดูถุงผ้าครับเขาจะใส่เข้าไปในถุงผ้า ใส่ไปเลยครับ ใส่แล้วนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะหลุดออกมาได้จากกุญแจมืออันนี้หรือเปล่าอ้าวหลุดออกมาได้จับมือได้สิโอ้โห อ้าวเอ๊ะทำไมมันหลุดได้ล่ะเรามาดูกันนะครับ นี่ครับเขาใส่เข้าไปในถุงผ้าอีกครั้งหนึ่งแล้ว อ้าวไหนดูสิ อ้าวไหนดูสิยังล็อกอยู่เปล่าอ้าวยังล็อกอยู่นี่อ่ะ เรามาดูใหม่อีกครั้งครับ อ้าวใส่ใหม่ครับ นี่ครับในถุงผ้าไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ ดูซิเขาจะหลุดออกมาได้อ้าวหลุดออกมาอีกข้างแล้วครับคราวนี้ดูครับเขาจะทำเวลา นานหรือเปล่าที่เอากุญแจมือใส่เข้าไป นี่ครับการแสดงจากน้องนัทมายากลนะครับในชุดกุญแจมือ ไหนดูซิอ้าวไหน โอ้โหไหนดูซิ ล็อกแล้วครับในถุงผ้านี้ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ ดูใหม่ครั้งหนึ่งจากน้องนัทมายากลนะครับ การแสดงมายากลชุดกุญแจมือ ดูนะครับนี่ครับเขาเห็นกันจัดๆเลยครับมันออกหนีบถุงไว้เลยครับเอ๊ะมันเป็นอะไรเอ่ย นี่ครับน้องนัทมายากล อ้าวหลุดทั้งสองข้างเลยครับและนี่ครับคือการแสดงจากน้องนัทมายากล มายากลชุด กุญแจมือจากบริษัทเกษมเมจิกครับเรามาชมการแสดงชุดนี้ดีครับมายากลกุญแจมือและสาวน้อยนี้จากไหนครับ
เวียงจันทน์
อยู่เวียงจันทน์นะครับเรามาดูการแสดงชุดเจ้าเห็นบ่ลองดึงดูลองดึงดู จับตรงนี้ ลองดึง แน่นหนาไหม โอเคนะดูนะครับ เราจะให้เขาล็อกเลยครับ เอาลูกกุญแจล็อก ล็อกเข้าไปเลยล็อกแน่นๆเลย ล็อกแน่นๆเลยครับ หมุนออกเลยครับ เราก็เดินอ้อมมาข้างหลังนี่ ดูล็อกเลยครับ ล็อกแน่นๆเลย ดูนะครับล็อกกันจริงๆนะครับเราเล่นกันอยู่ ผู้ชมเยอะแยะเลยครับล็อกเลยครับแน่นไหมลองดึงดูลองดึงดู แน่นไหม แน่นแล้วใช่ไหมดูนะครับแน่นแล้วนะครับคราวนี้เราจะมีถุงผ้า ขอยืมถุงผ้าหน่อย ตรวจสอบถุงผ้าไหนลูกกุญแจอยู่ไหน ลองดูในถุงผ้ามีอะไรไหมเอามือลงกลับข้างถุงดู ดูนะครับ ไม่มีนะครับนี่ลูกกุญแจอยู่นี่นะครับ จับลูกกุญแจไว้ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ในกระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้เลย ดูนะครับ มายากลชุดอ้าวใส่ เอานี่ใส่เข้าไป ถือไว้นะจับไว้ดีๆนะ จับเข้ามาลึกๆอย่างนี้จับมาลึกๆเข้าใจบ่แม่นแล้ว โอเคอ่ะลองดึงถุงออกลองดึงถุงออก ยังล็อกอยู่นะครับเห็นไหมครับ ยังล็อกอยู่เอาใหม่อีกทีนึง ใส่เข้ามาเลยครับใส่เข้ามา ดูนะครับ นี่จะจับอย่างนี้ เออ จับอย่างนี้ โอเค เข้าใจนะ อ่ะ ลองดู เอา ดึงออกไปเลยครับ ดึงออกเลยครับ นี่ครับ ยังล็อกอยู่เลยครับ โอเคนะครับ คราวนี้ดูใหม่อีกครั้งครับ จากบริษัทเกษมเมจิกครับ ลองดึงลูกกุญแจดู มันล็อกไหม ข้างนี้ล่ะ ล็อกป่ะ ล็อกนะ ดูนะครับ อ่ะ ใส่ ใส่มาเลย ดูครับ และเนี่ยครับคือมายากลชุดกุญแจมือจากเกษมเมจิกครับ นี่ครับ นี่ ถือไว้ นี่ครับ จากเกษมเมจิกครับ ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้ สาวน้อยคนนี้ก็เล่นได้ อ่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย และนี่อยู่ที่ตาดกวางสีใช่ไหม นครหลวงเวียงจันทน์ แต่ที่หลวงพระบางครับ แม่นบ่ ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ບາຍບາຍอีกทีหนึ่ง ຂອบໃຈຫຼາຍເດີ້
我的
手铐。
手铐，对了，检查一下，好，确定是非常非常坚固的金属，对吧？好，除此之外呢，这边还有两把锁。那接下来呢，我需要你帮我一个忙，帮我铐起来，开心吗？那先从右手开始，好，我们从这个位置。我们从背后。好，所以现在呢是非常非常牢固的状态，对吧？OK，好，那麻烦你接下来把那个钥匙给我一下，你刚才钥匙呢？
在这儿。
啊，钥匙在这儿啊。好，那这个还给你。好，谢谢。